ขอบใจ
เออนี่ แล้วเมื่อไหร่ออมจะมาเนี่ยเสียมารยาทจริงๆเลย
คุณแม่คะ
จ๋าหนูบีม
จะพูดไปไม่ต้องให้มันมาก็ได้นะคะคุณแม่ เราจัดวันเกิดกันสี่คนแค่นี้ก็มีความสุขกันแล้วค่ะเนอะหยกเนาะ
ใช่
ไม่ได้หรอกลูก แม่ให้มันซื้อเค้กปอนด์ใหญ่ๆมาให้ถ้าจะหลายตังค์เลยนะ ถ้ามันไม่มาแม่ก็ต้องออกเงินเองสิลูก <laughs> อ้าวมาพอดีเลย
ออมทำไมเพิ่งมา
เออ หนูขอโทษค่ะคุณแม่ พอดีหนูเกิดเรื่องนิดหน่อยอะค่ะ
เกิดเรื่องเกิดเรื่องอะไร แล้วเค้กวันเกิดฉันอยู่ไหนอย่าบอกนะว่าเธอลืมซื้อ
เออ หนูซื้อมาแล้วค่ะ แต่หนูทำตกกลางถนนค่ะ
ออมของสำคัญขนาดนี้ทำไมไม่รู้จักระวัง
ดู ดูคู่หมั่นของแกสิตาเดียว แค่นี้ก็ทำให้แม่ไม่ได้
หนูว่ามันไม่ได้ซื้อหรอกค่ะคุณแม่ แล้วก็ฟ้องว่าทำเป็นเค้กตก
ออม คุณนั่งรถอะไรมาทำไมเค้กคุณแม่ผมถึงตก
เรานั่งมอเตอร์ไซค์รับจ้างมา
อะไรนะ แต่งตัวก็อุบาทรสนิยมยังจะอุบาทอีกเหรอ
นั่งมอเตอร์ไซค์รับจ้าง มันไม่อุบาทหรอก แต่ถ้าจะอุบาท มันก็ปากเธอนี่แหละ ที่อุบาท
แกว่าฉันเหรอ
หนูขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ
สปาเกตตี้ แดงโซดา ฉันไม่ได้สั่งมาเสิร์ฟผิดหรือเปล่า
ไม่ผิดหรอกครับ เป็นโปรโมชั่นของทางร้าน
โปรโมชั่น
โหยสปาเกตตี้น่ากินอ่ะ
โห สปาเกตตี้ผัดขี้เมา น้ำแดงโซดา ของโปรดออมเลย ขอบคุณนะตัวเองที่รู้ว่าเขาชอบกินอะไร
ใช่เหรอสำคัญตัวเองผิดไปแล้วลูกชายฉันไม่ได้สั่งอาหารให้เธอสักหน่อย
ใช่ ฉันไม่เคยคิดจะสั่งของแพงๆให้เธอกินหรอกนะออม อย่างเธอข้าวไข่เจียวก็หรูแล้ว
แต่เดี๋ยว
ครับคุณแม่
หยิบมาสิเดี๋ยวแม่จะกินเอง
ครับ
ไม่ได้นะครับ โปรโมชั่นนี้สำหรับคุณผู้หญิงคนนี้เท่านั้น
พี่มิว แฟนเก่าเรา
ของคุณครับ สปาเกตตี้ไม่ใส่กระเทียม ไม่ใส่หอมหัวใหญ่ เผ็ดกลาง เน้นข้าวโพดอ่อนเยอะๆพร้อมเสิร์ฟสำหรับคุณแล้วครับ
หู จำรายละเอียดของชอบเราได้ทุกอย่างด้วย ขอบคุณค่ะ
ทานให้อร่อยนะครับ
แหวะไม่เห็นจะน่ากินเลย มื้อนี้เธอจ่ายด้วยนะออม
ทั้งหมดนี่เลยเหรอคะคุณแม่
ก็ใช่นะสิ ที่ฉันเรียกเธอมาในวันนี้ ก็เพราะจะให้เธอ จ่ายค่าอาหารให้พวกฉัน ประโยชน์ของเธอก็มีแค่นี้แหละออม
หนูไม่มีเงินขนาดนั้นหรอกค่ะคุณแม่ จ่ายใครจ่ายมันเถอะนะคะ
ยาจกกระจอกแบบนี้ ถอดมันกับคุณเดี่ยวไปเลยไปฉันจะได้เสียบแทน
บิม ฉันรู้จักคุณเดี่ยวมาก่อนเธอ สิทธินั้นต้องเป็นของฉันก่อน
ไม่ต้องแย่งกันครับ รอผมโสดก่อนครับ
คุณ เขาดูถูกคู่หมั้นของคุณ คุณรู้สึกยังไง
เฉยๆ จะว่าผมใจดำไม่ได้นะออม ดูสารรูปคุณสิ เสื้อผ้าหน้าผม ไม่มีส่วนไหนเลยที่เหมาะกับผม แค่เดินคู่กับคุณ ผมก็อายชาวบ้านเขาแล้วออม
คุณ
คุณเดี่ยว ถอดม่านมาเลยค่ะ แล้วเอาแหวนเพชรคืน
ไม่ต้องเอาแหวนเพชรคืนหรอกหนูโยก
เอ้า ทำไมล่ะคะคุณแม่ แหวนเพชรวงนั้นตั้งหลายกะรัตเลยนะคะ
นั่นน่ะสิคะคุณแม่
แต่เดียว
ครับคุณแม่ ทุกคนดู
โอ๊ย
แหวนเพชรที่เห็น มันคือของปลอม
ของปลอม
ใช่ ฉันไม่มาลงทุนกับคนอย่างเธอหรอกนะ
อุ๊ย แหวนเพชรปลอม
เอาอีกสักวงไหมที่รัก เฮ้ย แกมายุ่งอะไรกับคู่มั่นฉัน
ผู้หญิงคนนี้ไม่ได้มีไว้ให้ใครดูถูก
คุณเดี่ยว มาทรงนี้นะ มันต้องเป็นแฟนเก่ากันแน่เลย
นี่แหวนปลอมของคุณ เอาคืนไป
แต่เดี๋ยว ไม่ต้องไปสนใจมันลูก อยากไปก็ให้มันไป ส่วนแก ไอเด็กเสิร์ฟ ไปเรียกเจ้าของร้านมา ฉันจะให้เขาไล่แกออก
เกิดอะไรขึ้นหรอครับ เสียงดังลั่นเลย
นี่ มาก็ดีแล้ว ตามเจ้าของร้านมาสิ
อ๋อ เจ้าของร้าน ก็คนที่ยืนอยู่ข้างหน้าคุณยังไงล่ะครับ
พี่มิว
ออม คุณชัชวาน
ครับบอส
เดี๋ยวผมมาไปเสิร์ฟให้เองนะ พอดีผมรู้จักกับลูกค้าโต๊ะนั้น
อ๋อ ได้ครับบอส
เออ เดี๋ยวเอาโบมาให้ผมด้วยนะ ผมจะเปลี่ยนชุดเป็นเด็กเสิร์ฟ
ได้ครับ
คุณแม่ มันเป็นเจ้าของร้าน
ค่าอาหารเท่าไหร่ ฉันจะรีบกลับ
ค่าอาหารไม่เท่าไหร่หรอกครับ จานละสามร้อยห้าสิบ แต่ค่าห้อง วี ไอ พี ที่พวกคุณเหมา ราคาหมื่นสอง
ฮะหมื่นสองยกพิมพ์ช่วยแม่หาหน่อยได้ไหมลูก ช่วงนี้แม่ช็อต นะลูกนะ
เรื่องอะไรคะ หนูไม่เกี่ยวไทยจอก็จ่ายเงินเองสิคะ หนูไปก่อนละสวัสดีค่ะ หนูก็ไม่เกี่ยวค่ะสวัสดีค่ะ ยินดีรอด้วย
ทำยังไงดีครับคุณแม่
แม่จะต้องทำงานล้างจานใช้หนี้เขาแล้วลูก
จริงเหรอครับคุณแม่
ขอบคุณนะพี่มิ้ว
ไม่เป็นไรออม สำหรับพี่ออมมีคุณค่าเสมอ พี่จะไม่ยอมให้ใครมาดูถูกออมเด็ดขาด
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าไม่มีใคร ยิ้มให้ฉันอีกที